นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
สวัสดีพี่น้อง ขอเชิญทุกท่านมาเลือกซื้อของกันที่ตลาดนัดของเรากันนะครับ เชิญพ่อแม่พี่น้อง มาซื้อของที่ตลาดนัดเรา ของกินของใช้กับข้าว ของใหม่ของเก่าเชิญมาเลือกซื้อหา ผักสดและผลไม้หมูเห็ดเป็ดไก่กุ้งหอยปูปลา
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
เชิญพี่น้องแวะเลือกซื้อหา สินค้าของเราราคาไม่แพง
เปิดแล้ว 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 ตลาดนัดคลองถมหินอ่อน เปิดทุกวันจันทร์วันอังคารและวันพฤหัสบดี
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
ณ บริเวณลานกว้าง ตรงข้ามอบต.วังใหม่ หรือรู้จักกันดีในนามโรงหินอ่อน เริ่มวันจันทร์ที่ 16 มกราคม 2566 นี้เป็นต้นไป เปิดตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม พบกับมหกรรมสินค้าราคาถูก อาหารสด อาหารทะเลของใช้ในครัวเรือน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
ช็อปกิน ฟิน เที่ยวตลาดใกล้บ้าน ติดต่อพื้นที่ค้าขาย ขายฟรี คุณโพคิน โทร 081-646-6221 ครูเอ 086-091-3575 คุณแก่น 092-584-0732 อย่าลืม
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
เปิดแล้ว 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 ตลาดนัดคลองถมหินอ่อน เปิดทุกวันจันทร์ วันอังคาร และวันพฤหัสบดี เริ่มวันจันทร์ที่ 16 มกราคม 2566 นี้เป็นต้นไป ณ บริเวณลานกว้าง ตรงข้ามอบต.วังใหม่ หรือรู้จักกันดีในนามโรงหินอ่อน เปิดตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม พบกับสินค้าราคาถูกหลากหลาย อาหารสด อาหารทะเล อาหารแห้ง ของใช้ในครัวเรือน ช็อป กินฟินเที่ยวตลาดใกล้บ้าน
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com
ต้องตลาดนัดคลองถมหินอ่อน ด่วน พ่อค้าแม่ค้าสนใจพื้นที่ค้าขายฟรี ติดต่อคุณโพคิน โทร 081-646-6221 ครูเอ 086-091-3575 คุณแก่น 092-584-0732 แล้วอย่าลืมมาช็อปกันนะครับ
ตลาดนัดคือวิถีชีวิตของคนไทย ทำมาค้าขายได้ทุกคน
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
ช่วยกระจายรายได้ให้ประชาชน
เดอะทิด .com
ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายได้สิ่งดี พี่น้องครับ ตลาดนัดของเราซื้อของถูกได้ของดี รับรองไม่ผิดหวังครับพี่น้อง